มาแล้วครับเพื่อนๆสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ Big Bike จาก Hobby Big Bike มาแล้วอีกหนึ่งคัน Honda ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ปี สองพันสิบแปด ไมล์น้อยๆครับ ราคาตัดสดเพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีนะครับ ฟรีดาวน์ออกรถ ห้าพัน บาท ผ่อนเบาๆ สบายๆ สี่พันเจ็ดร้อย กว่าบาท เท่านั้นเองครับ วันนี้สวยใสคันนี้แลเทพสุดๆ ระบบครบครันออปชั่นล้นๆ สีสวยๆ ใสๆ สไตล์หล่อๆ เท่ๆ เลยนะครับ ใครสนใจรุ่นนี้อยู่ต้องรีบเลยนะครับ วันนี้ Hobby Big Bike การันตีคันนี้สวยจัดครับ ใครสนใจจองเพียง สองพัน บาท นัดหมายรับรถเลยนะครับ รถจอดอยู่แถวรามอินทรานะครับ สาขาใหญ่ของ Hobby Big Bike นั่นเองครับ จัดส่งให้ทั่วประเทศเลยง่ายๆครับ ส่วนจัดไฟแนนซ์เนี่ยเซ็นสัญญาได้ทุกจังหวัดครับ ทั่วประเทศไทยออกง่ายๆเลยครับ ส่งเอกสารออนไลน์ไม่มีปัญหาครับ เซ็นหน้าบ้านเซ็นเสร็จแล้วจัดส่งรถถึงหน้าบ้านเลย คุ้มค่าคุ้มราคา ในช่องของเราถือว่าคัดรถถูกๆตัดสด จัดไฟแนนซ์ง่ายๆที่สุดในประเทศแล้วนะครับ วันนี้นำมาอีกหนึ่งลำนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ก็สามารถที่จะโทรมาด่วนๆได้นะครับ หากชอบคันนี้นะครับ ก็ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า นะครับ โทรมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวอย่างไรก็ตามนะครับ มีรถเข้าใหม่อย่าลืมติดตามกด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ